ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ เบลไม่ได้หายไปไหนนะทุกคนค่ะ เบลก็ไปเกี่ยวข้าวช่วยพี่เตยนั่นแหละก็อยากให้มันเสร็จเร็วๆเนาะทุกคนเนาะก็เลยแบบว่าไปจนมืดจนค่ำเลยกลับมาถึงบ้านหิวข้าวจนมือสั่นค่ะทุกคนค่ะ energy หมด คาเฟอีนออกจากร่างกายคักแบบหมดไปเลยทุกคนเบลหิวข้าวจนเบลสั่นเบลเลยกลับมาเอ่ออุ่นข้าวเหนียวเบลหุงข้าวเหนียวไว้ตั้งแต่ตอนเช้านั่นแหละทุกคนมันเหลือมาเนาะก็ต้องอุ่นกินก่อนถ้าเราบ่อุ่นกินมันก็สิแข็งเนาะหุงข้าวเหนียวแล้วกินกับอะไรดีก็ไปด้อมๆมองๆที่หลังบ้านอ๋อมีมะเขืออยู่ก็ทำแจ่วมะเขือแล้วกันทุกคนจักสิกินหยังไม่ได้ไปตลาดด้วยมันก็มืดก็ค่ำแล้วเบลมีไข่อยู่แล้วก็มีมะเขือก็เลยว่าจะเจียวไข่ให้ลูกแล้วก็ทำอ่าแจ่วมะเขือกินกับข้าวเหนียวแล้วกันกินกับผักเนาะคือสิแซ่บเนาะ วัตถุดิบของเราก็หารอบๆบ้านนี่แหละไม่ได้แบบไปหาไกลที่ไหนทุกคนไม่ออกไปไหนแล้วมันมืดแล้วเนาะเบลว่าถ้าเรามีผักสวนครัวแบบโอ้ยเราคงจะแบบว่าเดินอยู่รอบบ้านอยากกินอะไรก็เดินเข้าสวนไปเลยเป็นมังสวิรัติไปเลยค่ะเราแทบจะไม่อยากกินเนื้อกันไปเลยค่ะมีแต่ผักนี่เขาสิแบบว่าเดี๋ยวก็น้ำพริกเดี๋ยวก็นู่นนี่นั่นเดี๋ยวมาผักนะทุกคนรอดูก่อนว่าเบลจะมีเวลาปลูกตอนใดค่ะ <laughs> คลิปนี้เบลก็ถ่ายไว้ตั้งแต่วันหยุดเนาะทุกคนเบลอะกลับมาจากอ่าไปเกี่ยวข้าวนั่นแหละโอ้ยก็ยืนมาทำกับข้าวอยู่ตรงนี้นะทุกคนเด็กๆเขาก็กำลังอาบน้ำกันอยู่อย่างเงี้ยเสียงเจ้าเจ้าอยู่ในห้องน้ำเต็มเลยก็เล่นน้ำกันอยู่ในห้องน้ำอากาศที่นี่เริ่มหนาวแล้วนะคะทุกคนตอนกลางคืนตอนเย็นเนี่ยแบบหนาวต้องใส่เสื้อแขนยาวเบลขับรถไปส่งลูกไปโรงเรียนนะอุ้ยต้องใส่เสื้อแขนยาวแล้วทุกคนกลับมานี่ต้องได้แบบช่วงนี้ต้มน้ำอาบแล้วนะเออ
ช่วงนี้เบลก็ต้มน้ำให้ลูกอาบทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะทุกคนตอนไปโรงเรียนก็คือต้มน้ำอุ่นผสมน้ำอุ่นให้อาบเนาะก็ต้มไปเลยทุกคนง่ายๆแต่แบบ อัตโนมือของเรานี่แหละเครื่องทำน้ำอุ่นเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยทำเพราะว่ามันยังพอทำได้อยู่เราก็แบบนี้แบบเรียวๆ original ไปก่อนมันก็ดีเหมือนกันนะทุกคน <laughs> ตัวเบลเองเบลไม่ค่อยอาบน้ำอุ่นสักเท่าไหร่เบลก็จวดจาดฟาดจวดนะสาดใส่กำแพงกะเอาน้ำลูบตาสักนิดนึงกันนะอาบแล้วแต่งหน้าก็เขาก็ว่าสวยคือเก่าล่ะ <laughs> นะจ๊ะก็อาบอยู่บ่แม่นว่าบ่อาบดอกทุกคนค่ะเบลก็อาบอยู่ก็อาบทุกวันนั่นแหละล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำสระผมถ้าไม่สระผมไม่ได้ถ้าบ่อาบน้ำบ่ได้ก็สิคันผมกับอีลุงตุงนั่งไม่ได้เราจะไม่สวยออกบ้านไม่ได้ถึงเราจะเป็นแบบคุณแม่ลูกสองยังไงเราก็ต้องเป๊ะต้องปังไปไซกะให้เขามองจนว่าข้อหักพุ่นนะพุ่นนะ <laughs> ลงจากของกะ <laughs> นะทุกคน เบลก็มโนไปงั้นแหละก็พูดไปบอกนัวหัวมวนนะคะทุกคนขาไม่มีอะไรมากดอกต้มน้ำอุ่นให้ลูกอาบเนาะช่วงหน้าหนาวถ้าหน้าฝนหน้าอะไรเงี้ยมันอากาศเย็นก็ต้มน้ำถ้าหน้าร้อนก็คืออาบน้ำธรรมดาปกติเนาะเด็กๆเขาก็ไม่ป่วยนานแล้วนะทุกคนเริ่มปรับตัวได้เลยนี่แหละช่วงไปโรงเรียนไม่รู้ว่าจะป่วยอีกหรือเปล่าแต่ถ้าป่วยก็คือ เราก็อันดับแรกก็เช็ดตัวกินยาถ้าไม่ลดถ้าเป็นมากๆเงี้ยก็จะต้องพาไปหาหมอแต่ไม่ได้เจอคุณหมอนานแล้วนะแต่ไม่อยากเจอสักเท่าไหร่หรอกทุกคนอยู่แบบเนี้ยก็ดีเหมือนกันเขาก็ปรับตัวได้ตัวเบลเองก็ปรับตัวได้ว่าเพื่อนเบลเนี่ยบ่ค่อยป่วยจักเที่ยบ่ป่วยนำหมู่แต่ว่าก็บ่อยากป่วยดอกเพราะว่าเราเป็นคนที่สตรองมาพูดเรื่องสตรองเนาะทุกคนวันนั้นน่ะเบลไปเกี่ยวข้าวกับมาวันแรกใช่ไหม แล้วเบลพาลูกไปด้วยเออพอกลับมาเออเบลก็ต้มน้ำต้มอะไรให้ลูกอาบแหละน้องอลินก็เลยบอกเบลว่ามาม่ามาม่าอาอาบน้ำให้หนูได้ไหมถ้ามาม่าอาบน้ำให้หนูนะเออมาม่าจะเป็นคนที่แข็งแรงมากแล้วก็เป็นคนที่เก่งมากเป็นซุปเปอร์บอกไปไม่รู้ไปเอาคำพูดมาจากไหนทุกคนน้องอลินพูดเองเป็นตุเป็นตาทุกวันนี้พูดภาษาไทยแบบเก่งมากแล้วแบบว่าอ้อนเราก็มีนะทุกคนถ้าเบลอาบน้ำให้อ่ะแสดงว่าเบลเป็นคนที่เก่งมากพูดอย่างนี้เลย <laughs> โอ้จะไปเอามาแต่ใส่ คืออยากอ้อนเรานะทุกคนก็ประมาณว่าอาบให้หนูหน่อยหนูก็อยากอ้อนแต่ถามว่าพี่อดินอ่ะอาบเองได้ไหมก็อาบได้นะทุกคนล้างหน้าแปรงฟันได้เองปกติอันนาเขาก็บางครั้งก็อยากให้อาบให้บางครั้งก็อยากทำเองถ้าวันไหนหนาวหนาวอากาศเย็นตอนเช้าเบลจะจัดการให้เลยทุกวันนี้ไม่ให้แบบว่าเล่นน้ำเพราะว่าถ้าอาบนานมันก็จะไม่สบายเนาะก็ให้อาบพอแบบหอมปากหอมคอพ่อถูสบู่ออกล้างแขนล้างขาล้างหน้าให้มันสะอาดสะอ้านนะกับข้าวที่เบลทำก็มีแต่เมนูง่ายๆเดิมๆเนาะทุกคนเบลก็ไม่ค่อยชอบกินอะไรแปลกๆใหม่ๆหรอกเบลก็ ไม่มีแรงทำเอาตรงๆเลยนะทุกคน <laughs> ก็จักเมื่อยนะจักสิเฮ็ดหยังเพราะว่าพรุ่งนี้พี่อดินกับอนาก็ต้องไปโรงเรียนแล้วเปิดเทอมแล้วพี่อดินก็ต้องใส่ยูนิฟอร์มวันแรกเนาะก็เลยต้องแบบนอนเร็วสักนิดหนึ่งทั้งเบลเหนื่อยด้วยทุกคนเมื่อยเด้อยืนทำเวียกทั้งวันกลับมาบ้านมากอะแบบไม่ได้กินข้าวที่บ้านพี่สาวพี่เตยก็แทบหมดแรงทุกคนเออเอาแต่ละคนเบิดแรงกันไปก็แยกย้ายกันไปนอนกินข้าวกินเพราะอิ่มบางครั้งก็จ้ำน้ำพริกอะแจ่วปลาร้าเบลนั่นแหละทุกคนกับข้าวเหนียวร้อนๆซ้ำนั่นเบลก็อยู่ได้เด้กัดแตงสักลูกสองลูกแค่นั้นก็คือกินพอหอมปากหอมคอแล้วก็ตอนเย็นเราไม่กินเยอะแต่ถ้าวันไหนเหนื่อยมากหรือมันจะเป็นมือสั่นๆอ่ะมันน้ำเหมือนน้ำตาลตกอ่ะเบลต้องกินข้าวแล้วก็ฉันบ่กินนี่นอกแน่นอนเบลก็เลยต้องกิน สักหน่อย อันนี้ไม่ได้ข้ออ้างนะเรื่องจริงนะทุกคน ยิ่งถ้าตอนเราลดน้ำหนักนะ ถ้าเราแบบทำงานเยอะๆ เหมือนขนดินไปทำอะไรแบบ energy ไปเรื่อยๆ เหงื่อแตกพักๆๆเราเหนื่อยนะกินแต่น้ำเฉยๆมันไม่อยู่นะทุกคนมันต้องกินอีหยังสักหน่อยเพื่อให้เขามีกำลังกระสันเขาสินอก เออ มันเป็นอย่างนี้เลย จริงๆ ช่วงนี้เบลลดน้ำหนักเป็นอย่างนี้เลย แต่ถามว่าลดไหมมันก็ลดมากถึงมาก ยิ่งถ้าเราเหงื่อออกมากๆ เบลคิดว่าไปเรื่อยๆนะ มันก็คงจะลดลงไปกว่านี้ ตอนนี้มันเพิ่งลดเนาะ มันก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะทุกคน พาลูกกินข้าวแล้วก็เบลก็ไปเก็บข้าวเก็บของนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน แล้วก็พาลูกไปเขานอน ไม่ไหวจริงๆ ทุกคนวันนี้เหนื่อยผุดๆไปเลยค่ะแจ่วมะเขือของเราก็แซ่บแซ่บเด็กๆก็ enjoy กับข้าวเหนียว พี่อดินนี่ชอบกินข้าวเหนียวมากอนนากินข้าวเหนียวโรยเกลือเฉยๆก็อร่อย น้องชอบมากเลยนะทุกคน คือแบบมาอยู่เมืองข้าวเหนียวยิ่งเป็นข้าวเหนียวบ้านป้าเตยนะเอ้ยเขาจกเอาจกเอาเลยแหละแต่ของเบลอะเบลซื้อมาจากตลาดไง มันเป็นข้าวเหนียวตาดอกบัวอะไรสักอย่างนะแต่ว่ามันจะเป็นเม็ดใหญ่กว่าของพี่เตยมันก็สีแข็งๆเนี่ยนะ แต่ถ้ามันร้อนมันก็นิ่มอยู่ถ้ามันเย็นมันก็จะแข็งๆนิดนึงบางคนอาจจะไม่ชอบแข็ง ยิ่งพี่เตยฟันไม่ดีแกไม่ชอบเลย เวลาปลูกข้าวแกก็จะปลูกแต่เม็ดเล็กๆนะทุกคน กินข้าวเสร็จอาบน้ำแล้วก็ทาคงทาครีมบำรุงผิวก็ไปเข้านอนนะทุกคน เบลหลับจนแบบไม่ฝันอะไรเลยเบลรู้สึกตัวขึ้นมาอีกทีนาฬิกาปลุกตีห้าเออเบลก็ตื่นเนาะเบลนอนประมาณสามทุ่มนะทุกคนก็เรากลับมา มันก็มืดแล้วเนาะไหนจะแบบว่าอ่าลูกอีกว่าเขาสินอนได้โอ้ยทุกคนขาผู้แม่ละเมื่อยพ่อปัญญังค่ะ เพราะว่าเด็กๆเขาก็นอนกลางวันใช่ไหมล่ะกว่าสินอนได้กับแปสามทุ่มเนาะเบลเหนื่อยสุดๆไปเลย ตัดภาพมาที่ตอนเช้าทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้าประมาณสี่สิบหกโอ้ห้าสิบแล้วแหละตีห้าประมาณห้าสิบแล้ว น้ำก็กำลังร้อนเบลก็ต้องได้ไปปลุกเด็กๆ เพื่อที่จะตื่นมาอาบน้ำกันนะคะ เบลก็ให้ลูกตื่นไม่เกินหกโมงเนาะบางครั้งเขาก็ได้ยินเสียงเราเขาก็ตื่นมาเองอัตโนมัติ บางครั้งก็ต้องได้ปลุกอะไรแบบนี้ทุกคน วันนี้ก็เป็นวันเปิดเทอมวันแรกเบลก็จะจัดเตรียมกระโปรงกระเป๋า ชุดว่ายนงว่ายน้ำอุปกรณ์การเรียนของพี่อดินให้เขาใส่กระเป๋านะคะ ทุกคนค่ะ ของน้องอนากระเป๋าก็คือขึ้นราจักเป็นอย่างทุกคนค่ะกระเป๋าขึ้นราขึ้นราเนาะกระเป๋าที่มีก็คือขึ้นราไปหมดเลยเบลก็ได้จัดมาอันใหม่ซะมันจะขึ้นราบ่เอาบัดที่นี่สีชมพูโดนใจเขาล่ะค่ะก็ชอบมากสีชมพูทุกคน อุปกรณ์การเรียนของพี่อดินก็ไม่มีเยอะนะทุกคนที่สิ่งที่จำเป็นก็ต้องมีช้อนด้วยนะเวลาที่เราเอาไปกินข้าวนะขวดน้ำแล้วก็อาจจะเป็นโอ้ดินสอยางลบไม้บรรทัดอะไรอย่างเงี้ยคุณครูเขาก็จะมีกรุ๊ปไลน์ของน้องอดินเปลี่ยนครูประจำชั้นด้วยนะทุกคนเปลี่ยนครูคนเดิมไม่ได้แบบว่าเป็นครูประจำชั้นแล้วก็จะเปลี่ยนอีกคนหนึ่งน้องอดินบอกเบลนะวันที่กลับมาจากโรงเรียนนะทุกคนแม่คุณครูคนใหม่สวยมากบ้าโธ่ความเจ้าชู้นี่ได้แต่ใดมาว่าไปส้มเขาว่าสวยพุ่นดิคุณครูสวยมากพุ่นนะ ลูกก็แบบอืม ลูกใครแหละลูกเบลนี่แหละถ้าเป็นเบลนะคันถ้าเป็นคุณครูคนหล่อนะโอ้ก็สิไปนั่งถามอยู่หั่นล่ะครูค่ะเฮ็ดหยังแต่สิ่งที่เบลเจอครูประจำชั้นมีแต่เป็นคุณแม่ทั้งนั้นเลยก็บ่มีแบบว่าอ่าเป็นคุณพ่อสักคนนะคะทุกคนค่ะเป็นคุณครูผู้หญิงทั้งหมดเลยเออเขาสอนบัญชีเนาะก็จะไม่ค่อยมีคุณครูผู้ชายสักเท่าไหร่แต่ถ้ามีแน่แบบเออก็สิเป็นครูแผนกสร้างจังซี่นะโอ้ยเนาะทุกคนค่ะแต่ครูก็บ่เว้นนะอีเบลนี่ <laughs> โพดโพบักโม่บักแตงค่ะ <laughs> ส่วนกระเป๋าน้องอนาเขาก็ต้องมีชุดลำรองนะคะทุกคนขาแล้วก็ขวดน้ำอ่าช้อนอะไรแบบเนี้ยของน้องอนาเบลก็เอากระเป๋ามาให้ด้วยแต่ว่าเอาไปเก็บไว้ก่อนเพราะว่าน้องยังไม่เห็นถ้าซื้อมาแล้วซื้อให้พี่อดินบ่ซื้อให้เขาก็สิงอนนะคะทุกคนค่ะเหมือนเรามีลูกแฝดเราก็เลยต้องซื้อมาแต่ถ้าเขาบ่เห็นเขาเอาไปเสี่ยงไว้ก่อนเอาไปเสี่ยงไว้พอเข้าปหนึ่งเราค่อยเอาออกมาให้ <laughs> เอาไปจัดการเสี่ยงไว้ก่อนค่ะเบลไปส่งลูกเสร็จวันนี้ก็เลยโทรมาหาพี่เตยว่าเกี่ยวข้าวเสร็จหรือยังวันนี้เหลืออยู่ประมาณหนึ่งทุ่งนาเนาะทุกคนทุ่งเขาเรียกอะไรสักอย่างเป็นงานไหมเบลไม่แน่ใจเหมือนกันก็เหลือทุ่งใหญ่อ่ะประมาณทุ่งใหญ่หนึ่งก็จะเป็นข้าวที่ป้าเบลอ่ะมาทำไว้เนาะก็อันนี้ก็จะเป็นข้าวเจ้านะคะทุกคนค่ะเพราะว่าพี่เตยอ่ะกระเพาะไม่ค่อยดีลำไส้ไม่ค่อยดีกินข้าวเหนียวไม่ค่อยแบบว่าระบบย่อยอาหารไม่ค่อยดีก็เลยได้ซื้อข้าวเอ่อข้าวสวยกินทีนี้ก็เลยเวลาที่เราปลูกข้าวก็เลยปลูกข้าวเจ้าประมาณเยอะหน่อยทุ่งใหญ่หนึ่งข้าวเหนียวก็ปลูกข้าวเจ้าก็ปลูกแต่อันนี้ก็จะเป็นข้าวเจ้านะทุกคนก็จะสวยหน่อยถ้าเราอ่าเอาเอาต้นกล้าน่ะไปปักลงดินด้วยมือไม่ใช่หว่านเอาอ่ะต้นมันก็จะสูงแล้วก็มันก็จะแบบว่าอ่าเป็นรวงสวยงามอะไรแบบนี้ทุกคนก็มาช่วยนะคะทุกคนขาจะได้เสร็จเร็วๆเนาะจะได้ไปพักไปผ่อนเนาะพี่เตยก็เหนื่อยมากป้าเบลก็มานะวันนี้ทุกคนโอ้แต่ละคนก็คือมีแต่ผู้แบบแข็งแรงมีเบลแข็งแรงที่สุดว่ามัน adventure พุ่นละแต่ว่าเบลก็เกี่ยวเอาเกี่ยวเอาเบลอะเกี่ยวข้าวเกี่ยวเป็นนะทุกคนแต่เบลวางข้าวไม่ค่อยเป็นเบลลืมไม่รู้จำไม่ได้ตอนเด็กๆก็เคยทำแต่ว่าพอมาตอนเนี้ยปัจจุบันเนี้ยเบลเกี่ยวเป็นแต่ว่าวางข้าวน่ะมันวางยังไงไม่รู้พอพี่เขยแกไปมัดข้าวใช่ไหมแกบอกเบลว่าเวลาวางข้าวอ่ะเหยียบต้นกล้าที่มันตัดแล้วน่ะให้มันเป็นทางเดียวกันถ้ามันไม่เป็นทางเดียวกันอ่ะมันจะยกข้าวไม่ขึ้นเอ้ามันจะหนักน้ำภูมัดพี่ละ <laughs> เบลก็มีแต่ว่าแต่เกี่ยวอย่างเดียวแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกทุกคนเราก็แก้ใหม่เนาะเฮาบ่รู้เนาะสู <laughs> บ่รู้คนไม่รู้ก็ย่อมไม่ผิดเด้อจ้ะเด้อ <laughs> วันนี้เบลเข้ามาช่วยพี่เตยตั้งแต่เก้าโมงประมาณสี่สิบนะคะทุกคนขาก็จะมีเวลาถึงเที่ยงเพราะว่าเบลก็ต้องไปแพ็คของไว้ส่งลูกค้าด้วยนะคะก็เกี่ยวไปประมาณชั่วโมงนึงค่ะทุกคนค่ะเหงื่อแตกเหงื่อแตนโอ้ตอนเช้านี่หนาวมากเลยนะแต่พอเรามาทำงานนะทุกคนเราก็ใส่เสื้อแขนยาวแบบว่านุ่มซะด้วยหนาซะด้วยแล้วออกมาใส่เกี่ยวเขาลืมเอาเสื้อ อ่าใส่ทำงานมาทุกคนฮ้อนบัดที่นี่อู้อย่าเหยียบมันตายตายน้ำชั่วโมงหนึ่งไม่หยุดพักเลยนะทุกคน พอพี่เตยยกกระติกน้ำมาใช่ไหมมานั่งลงป้าเบลก็เดินมาเออนางน้ำกันบัดที่นี่ป้าก็เลยพาเล่นปี่ทุกคนเอาต้นข้าวนะตอข้าวนะเขาเรียกเนาะเอามาตัดใช่ไหมแล้วก็ทำให้มันปี่เป็นปี่พอเราเป่าออกมามันก็จะดังทุกคนมันจะดังปี้ปี้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ด่ากันเดียว
เป่าทางไหน
เบาทั้งนี้นะ
ทางใหญ่ๆหรือทางหน่อย
ทางของ
หนูคือบ่ออก
อมเขาเนี่ยเนี่ย
คือดังจังสิ บ่ดังละ
ทำให้หนูด้วยทำให้หนูด้วย แง่น้ำหลอก แง่น้ำหลอก
โอ้ยกระจักกระเจืออยู่เว้ย บ่มี
นั่งเล่นอยู่พักหนึ่งทุกคนเป่า จนว่าล่มออกจากดากกับว่าดังทุกคนค่ะ <laughs> เบลเป็นคนเป่าปี่ไม่ค่อยเก่งนะเวลาคนอื่นทำนะญาติญาติกันเนาะเวลาไปเกี่ยวข้าวเพิ่นเฮ็ดดังดี ดีแต่ว่าเบลทำทีไรเนี่ยขนาดป้าตัดให้ยังไม่ดังเลยทุกคน น้องอนามาวันนั้นน่ะโอ้ยหลานเบลก็ทำเป็นนะเขาทำให้กันแล้วก็เป่าแข่งกันโอ้ยอันนาหัว ว่าสันพี่เอรินก็ชอบใจมากทุกคนหัว เหล่นเป่าปีบ่เคยเห็นน้องไม่เคยเห็นเนาะทุกคน เบลเกี่ยวข้าวช่วยพี่เตยจนถึง สิบเอ็ดโมงห้าสิบนะคะทุกคนค่ะเบลก็เลยบอกพี่เตยว่าเบลกลับบ้านก่อนนะเบลจะไปแพ็คของไว้แล้วก็จะไปรับลูกที่โรงเรียนเพราะว่าเบลต้องไปรับน้องอนาไงทุกคนเกี่ยวใกล้จะเสร็จแล้วเลยเหลืออีกประมาณเกือบไม่ไม่ถึงครึ่งนะทุกคนเหลือไม่ถึงครึ่งเพราะว่าเฮาเกี่ยวเร็วแล้วก็เฮาก็เป็นคนมือใหญ่กำใหญ่เวลาที่แบบว่าอ่ามัดข้าวก็ตากยากเออแหงยากถ้าเบลทำแล้วทุกคนเพราะเบลเป็นคนที่แบบว่าอยากให้มันแล้วแล้วเราก็ฟึบฟับฟึบฟับเออแบบจำเอาจำเอาเลยทุกคนไม่แบบว่าค่อยเฮ็ดค่อยจับบ่บ่เป็นคนจังซั่นทำอะไรก็แล้วแต่กะสิแบบว่าฟึบฟับฟึบฟับทำเร็วมากทุกคนอยากให้มันแล้วเร็วๆเซาเมื่อยหั่นนะ
สวัสดีครับ โอ้ยตุ่มตุตุ่มตุของฉันเนาะเบ้งไหน
มากับรถเหรอ มากับรถเหรอ
กอดพี่หน่อยกอดน้องหน่อย กอดน้องหน่อยไอ้นั่นกอดหน่อย ไม่เอาอยู่อ่ะอืมเป็นไงบ้าง
โอเค ไม่กลับบ้าน
มีด้วยเหรอ
มี
เออเดี๋ยวตอนเย็นค่อยทำไปไปกลับบ้านเรา
เบลก็ขับรถไปรับน้องอนาที่โรงเรียนนะคะทุกคนขาอยู่เห็นเขาอยู่ข้างทางเขาเพิ่นขายข้าวโพดต้มหน้าบ้านเนาะแล้วก็มี อ่าหมกปลานิลด้วยเบลก็เลยซื้อมาพี่เตยก็เลยโทรมากลางทางตอนที่ว่าเราไปซื้อข้าวโพดนั่นแหละว่าอยู่ไหนมารับป้าที่ทุ่งนากลับไปด้วยเบลก็เลยแวะเข้าไปรับป้าที่ทุ่งนาแล้วก็กลับบ้านมาพร้อมกันนะคะเบลก็ซื้อหมกปลานิลมาด้วยก็เอาให้ป้ากินแล้วก็นั่งกินนำกันแหละเพราะเบลยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยก็เลยนั่งกินข้าวนำกันเนี่ยแหละให้มันแล้วแรงไปเลยเพราะว่าต้องนั่งรอพี่อดินอยู่ที่บ้านพี่เตยอะเวลาที่เขาไปโรงเรียนเขาจะกลับมาประมาณสี่โมงประมาณนี้แหละทุกคนพี่อดินชอบนั่งรถรับส่งมากเพราะว่ามันมีผู้สาวอยู่คนหนึ่งทุกคนอยู่ห้องเดียวกันชื่อว่าน้องน้ำชาทุกคนเออน้องน้องแบบว่าสนิทกันเวลานั่งเรียนก็นั่งด้วยกันเออก็เป็นเพื่อนกันอะไรแบบนี้แหละทุกคนแต่ว่าอดินบอกว่าอานาอาชอบน้ำชาน้ำชาสวย <laughs> ลูกข่อยโอ้ยแต่ละอย่างเออแต่มันคือแม่มันค่ะ <laughs> พี่อดินเลิกโรงเรียนมาสงสัยนอนมาในรถสภาพหน้าก็เลยเป็นอย่างนั้นทุกคนก็แบบนอนเพิ่งตื่นเนาะก็เลยก็จะเป็นอารมณ์นั้นแต่ว่าก็ไม่มีอะไรหรอกทุกคนพอเขาแบบมาถึงบ้านอ่าเล่นไปเล่นมาได้กินข้าวได้กินอาหารที่แม่ทำให้เขาก็สดชื่นทุกคนมันก็จะอารมณ์นั้นแหละ เบลกลับมาถึงบ้านเนาะทุกคนพี่อดินลงรถมาประมาณสี่โมงก็หาอาหารให้ลูกกินเรียบร้อยก็เขาให้เล่นเขาตามอัธยาศัยเบลก็ไปขนดินที่อยู่ตรงอ่าข้างล่างหลังบ้านนั่นแหละทุกคนที่มันเป็นดินร่วนซุยดินเขาเรียกอะไรอ่ะที่มันมีไส้เดือนมูลไส้เดือนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดินร่วนซุยมากเบลก็เลยไปเอามาข้างหลังทำได้ประมาณสามแปลงตอนแรกว่าจะขนมาใส่ให้มันทั้งหกแปลงแต่ว่ามันมืดเร็วมากทุกคนเบลกลัวว่าจะไม่ได้ปลูกเบลก็เลยเฮ็ดไว้สามแปลงซะก่อนเพราะอีกสามแปลงนั้นเดี๋ยวค่อยทำแล้วกันเบลไปเอาแกลบที่บ้านป้ามาด้วยกระสอบหนึ่งนะคะแล้วก็มาคลุกเคล้ากับดินที่ว่าเราขนมาจากข้างล่างเข้ากันเบลก็จะรดน้ำไว้ก่อนทุกคนรดน้ำไว้ก่อนพรุ่งนี้เบลจะเอาเมล็ดที่เบลซื้อมาพันธุ์ผักต่างๆเบลจะเอามาปลูกนะคะทุกคนค่ะก็จะเริ่มปลูกแล้วเพราะว่าลมหนาวมาแล้วทางเฮาสาวสิบ่ได้กินเนี่ยทุกคนเพราะว่าการปลูกผักเนี่ยมันต้องใช้เวลายี่สิบมื้อสามสิบมื้อกว่ามันจะขึ้นกว่ามันจะเป็นฝักให้เราได้กินแต่เบลไม่ได้ทำแบบว่าเอาเป็นขายไปเลยนะทุกคนก็ลองดูเพราะว่าเราเองก็ไม่ได้มีประสบการณ์ในการปลูกผักเข้ากับเป็นมือใหม่นะก็เลยอ่าลองปลูกไว้ก่อนเนี่ยทำไว้สามแปลงอีกสามแปลงค่อยมาทำวันถัดไปเนาะกัดปลูกค่อยๆไปแล้วทุกคนผักบุ้งคะน้าอ่าแตงกวามะเขือเทศพริกโหระพาอะไรเงี้ยเบลก็จะปลูกกระจงกระเจี๊ยบอะไรที่เราชอบกินเราก็จะปลูกนะคะทุกคนค่ะรดน้ำไว้เรียบร้อยอีกฝั่งหนึ่งที่อยู่หน้าบ้านนะ เบลก็จะปลูกฟักทองด้วยแล้วก็จะปลูกข้าวโพดด้วยทุกคนตรงนี้เบลเกลี่ยดินไว้แล้วเพราะว่าดินมันค่อนข้างที่จะแข็งแล้วก็เอามาใส่ที่แปลงมันก็ไม่ยังไงไม่รู้ต้องปรับหน้าดินด้วยหลายอย่างเบลก็เลยไม่เอาตรงนี้เบลถางหญ้าแล้วก็เกลี่ยดินเคลียร์พื้นที่ไว้เรียบร้อยนะทุกคนเบลก็จะรดน้ำไว้ก่อนแล้วพรุ่งนี้เบลจะเอาเมล็ดฟักทองมาปลูกเพราะว่ามันมืดแล้วทุกคนมืดแล้วเด็กๆก็ต้องไปโรงเรียนพรุ่งนี้ก็ไปหาอาบน้ำดีกว่าสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะสวัสดีค่ะ